คุณแป้งครับผมพูดถึงการได้รับตำแหน่งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยหน่อยครับดีใจ
68 ท่านนะคะที่ให้เกียรตินะคะไว้วางใจเลือกแป้งเป็นนายกสมาคมนะคะก็ มีความภาคภูมิใจนะคะแล้วก็ถือเป็นเกียรติยศนะคะแล้วก็ทราบนะคะจากที่อ่านจากสื่อนะคะว่าก็เป็น ได้รับรองอย่างเป็นทางการแล้วนะคะก็คงจะได้เป็นนายกสมาคมคนที่ 18 แล้วก็เป็นคนแรกของประเทศไทย แล้วก็คนแรกของเอเชียด้วยนะคะก็มีความภาคภูมิใจนะคะเนื่องจากว่าอยู่บนเส้นทางสายฟุตบอลมา 16 ปีแล้วนะคะก็ผ่านมาในหลายบทบาทนะคะตั้งแต่ผู้จัดการทีมชาติฟุตบอลหญิงนะคะประธานสโมสรการท่าเรือนะคะแล้วก็ผู้จัดการทีมชาติฟุตบอลชายนะคะก็ คิดว่ามีความตั้งใจ ทราบว่ากีฬาฟุตบอลเป็นกีฬามหาชนเป็นกีฬามวลชนแล้วก็อย่างที่ทราบว่าเป็นกีฬาที่เป็นความหวังของคนไทยทั้งชาตินะคะสำหรับอุปสรรคและปัญหาที่จะต้องเจอเนี่ยแป้งก็คิดว่า คงจะต้องมีมากพอสมควรนะคะก็เนื่องจากหลายๆเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะวิกฤตศรัทธาเกี่ยวกับฟุตบอลเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ในหลายมิติด้วยกันนะคะแป้งเองก็สวมหมวกหลายหมวกเลยสวมหมวกหลายหมวกนะคะในหมวกของทีมชาติก็แน่นอนนะคะ วิกฤตจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อทีมชาติเล่นไม่ชนะนะคะผ่านมานะคะก็ส่งผลให้เราเข้ารอบ 16 ทีมนะคะแล้วก็ได้คะแนนที่ดีมากในรอบ 16 ทีมนะคะแล้วก็ดึงให้ ranking FIFA อย่างไม่เป็นทางการถ้าแป้งเข้าใจไม่ผิดเนี่ยขณะนี้เมนนะคะไม่ใช่เฉพาะทีมชาติชุดใหญ่นะชุดใหญ่แน่นอนนะคะมี Qualify World Cup ในเดือนมีนาคมที่จะต้องไปเล่นกับ เกาหลีนะคะแล้วก็กลับมาเล่นกับไปเล่นกับจีนแล้วก็สิงคโปร์นะคะก็ถือว่าเป็นงานยากนะคะที่คนไทยทุกคนแล้วก็รวมทั้งคนทุกชาติในเอเชียก็หวังจะไปบอลโลกถามว่า เป้ามีอยู่แค่ 8.5 ทีมนะคะจะได้หรือไม่ได้มันก็อาศัยอยู่ขึ้นอยู่กับอีกหลายปัจจัยนะคะก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดนะคะในมุมของสโมสรนะคะก็สมาชิกก็แป้งได้ไปพูดคุยนะคะจริงๆได้พูดคุยกับโปรโมเตอร์ทั้งหมดแล้วก็ได้ฟังเสียงสะท้อนนะคะทั้งจาก T1 T2 T3 นะคะรวมถึงนะคะฟุตบอลหญิงแล้วก็ฟุตซอลนะคะฟุตบอลชายหาดนะคะทั้งหมดนะคะแป้งว่าประเด็นหลักๆหลายๆเรื่องนะคะโดยเฉพาะ ก็อาจจะเป็นเรื่องของ เงินนะคะที่แต่เดิมเนี่ยเคยได้รับจากลิขสิทธิ์การถ่ายทอดซึ่งในตอนนี้ก็ถึงวิกฤตถึงทางตันที่หลายๆท่านก็ทราบแล้วนะคะซึ่งก็คงเป็นภาระของแป้งนะคะในฐานะนายกสมาคมนะคะถ้าได้รับการรับรองแล้วแล้วก็สภากรรมการชุดของแป้งนะคะที่ว่าเราเองก็ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแล้วก็คงจะต้องเตรียมแผนงานนะคะที่จะมารองรับนะคะเพราะว่าแป้งเชื่อมั่นเสมอนะคะว่าลีก3เนี่ยนะคะเป็นลีกที่มีความสำคัญนะคะเป็นลีกที่จะพัฒนาอนาคตเยาวชนนะคะเพื่อที่จะนำส่งสู่ลีก2แล้วก็ลีก1แล้วก็แน่นอนนะคะส่งผลิตผลเนี่ยไปถึงทีมชาติไทยทุกชุดนะคะ การพัฒนา Youth League หรือเยาวชน อันนี้แน่นอนนะคะเป็นรากฐานสำคัญที่สุดแป้งเชื่อว่าของทุกประเทศเลยนะคะที่ให้ความสำคัญของ เยาวชนนะคะฟุตบอลนะคะก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องรีบทำเช่นกันนะคะแล้วก็เรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะก็คือแป้งได้มีการพูดคุยกับสภากรรมการทุกท่านของแป้งนะคะว่าในยุคของแป้งถ้าแป้งได้รับตำแหน่งแล้วนะคะความโปร่งใสนะคะในเรื่องรายรับรายจ่ายนะคะแป้งและสภากรรมการนี่นะคะเราจะทราบงบรายรับรายจ่ายงบดุลนะคะเท่ากันทุกคนนะคะเพราะว่าแป้งเชื่อว่าทุกคนในยุคนี้ต้องการเรื่องจริยธรรมความโปร่งใสธรรมาภิบาลนะคะซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราตกลงกันแล้วก่อนที่จะทาบทามทุกท่านเข้ามาเป็นสภากรรมการนะคะก็ เรื่องอื่นนะคะสิ่งที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือเรื่องการ เข้าถึง อารมณ์และความตั้งใจจริงนะคะของแฟนบอลแป้งเคยพูดเสมอตั้งแต่แป้งรับตำแหน่งผู้จัดการทีมชาติไทยนะคะว่า ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาฟุตบอลโค้ช ผู้จัดการทีมหรือนายกสมาคมนะคะผ่านมาแล้วก็ผ่านไปทุกคนก็จะเป็นประวัติศาสตร์นะคะ แต่สำหรับคนที่จะมือที่จะพยุงและประคับประคองฟุตบอลไทยซึ่งเป็นของรักของหวงของคนไทยของเรานะคะก็คือผู้เล่นของคนที่12นั่นก็คือแฟนบอลชาวไทยทั้งประเทศนะคะซึ่งแป้งเองเนี่ยนะคะตั้งแต่รับตำแหน่งผู้จัดการทีมชาติฟุตบอลหญิงเคยพาบอลหญิงไปบอลโลก2สมัยที่แคนาดากับฝรั่งเศสนะคะแล้วก็เป็นที่ผู้จัดการทีมชาติไทยของผู้ชายนะคะก็ซึมซับได้ดีนะคะถึงความรู้สึกตั้งใจจริงที่แฟนบอลมีศรัทธาต่อทีมชาติไทยดังนั้นเนี่ยแป้งจึงเป็นคนที่ น้อมรับคำติชมและก็จะนำมาปรับปรุงเสมอและแป้งก็คิดว่าคงจะมีการเปิดช่องทางนะคะที่จะรับฟังความเห็นของแฟนบอลนะคะแล้วก็รวมทั้งสื่อมวลชนสายกีฬาทุกท่านซึ่งจริงๆแป้งเชื่อว่าสื่อมวลชนสายกีฬาท่านก็เป็นสื่อกลางนะคะระหว่างนะคะ คนทำกีฬาและก็แฟนบอลนะคะแล้วก็ คนในสมาคมนะคะดังนั้นก็วันนี้ก็ต้องถือว่าเป็นวันประวัติศาสตร์ของแป้งนะคะก็มีความดีใจและก็ภาคภูมิใจมากนะคะที่ได้รับความไว้วางใจถึง 68 เสียงด้วยกันนะคะดีใจมากมากๆ
แป้งครับผมถามหน่อยครับว่า